แก้บ่นี่
แม่นแล้วออกได้พอเอ้ย
อันมือเฮ็ดน่ะไผช่าง
บ่มีไปทางใด
บัดยามแก้คือมีผู้ช่างจ้ะ
เอาเนาะเพิ่นเห็นมันขี้ร้ายแล้วเพิ่นก็ให้อันเอาออก
มาเบิ่งน้ำกันและคอยว่าให้เบิ่งน้ำกันแต่ละมืออันใดเลยโจทย์เลยพวกนั้นเด้บัดนี้
อ่า
แล้วแต่ละนี่แหละ
คือคือทุกๆอย่างนี่เฮาถ่ายคลิปเด้
เนาะ
เฮาถ่ายคลิปซะก่อนแหละได้ได้ปล่อยคลิปออกไปแล้วเพิ่นจังเห็นว่ามันขี้ร้ายบ่ขี้ร้ายนะแต่สำหรับบ่าวต้านี่เป็นหยังจังบ่ติจังบ่หยังตอนนั้นเพราะว่ามันต่อมันก็บ่ได้ขี้เลขี้ร้ายหยังพอผลึกเด้
เนาะ เอาได้เลยแต่เอาใช้ได้แล้ว
แม่นถ้าว่าถ้าว่าคือเฮานี่ใช้ได้นะ
เออ ทำสิ้นเปลืองมันอีกเด้เฮ็ดไปก็เปลืองอีกนะ
อ่า แม่นๆอันนี้แหละอ่าก็เลยบ่ท้วง
อันนั้นน่ะ แม่แน่
ก็เลยบ่อันนี้ตอนเพิ่นเฮ็ดนะคิดว่าเออมันก็ประหยัดงบอีกกันตอนนั้นน่ะนะ
เว้า แม่แน่
เพราะว่าตัวใดพออันนี้ได้ก็
ตัวนั้นก็ได้เนาะบ่เวีย กระด้างแหละ บ่ได้ตัวเก่า
อีอันนั้นอันนั้นใช่ไหมอย่างมันอ้ายนะ
ไม่หนูไก่
ฮะ
ไม่โคหนูนี่ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วสิมาให้ตรงกับตัวนี้
เออ
อ๋อเสียงเพิ่นเยี่ยงเงินทุนพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเปิดภาพขึ้นมาในเช้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของสาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยฮะเนาะมือกล้องเฮาอ่าถือว่ามื้อนี้ขึ้นมาครบเนาะอ่าน้องแววตาบ่าวเวียดแล้วก็มือกล้องบ่าวต้าพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้เขาลุงช้างเพิ่นพากันขึ้นมาสองคนพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวต้าบ่ได้ขึ้นมาอ่าส่วนอ่าเฮือนจังใดเฮือนดีเนาะอ่าทางพ่อเฒ่าบ่าวเสียงก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยกะกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆอ่าคือมื้อนี้ถามว่าโอเคบ่เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ก็ยังบ่ปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาก็ได้พักผ่อนนำได้แล้วสินะอ่าร่างกายก็รู้สึกว่าเป็นชื่นขึ้นแล้วก็เอ้าเนาะลุยเวียกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากให้มันแล้วไวๆ ทางแม่อ้อยเนาะเพิ่นก็ อ่าได้โทรมาอ่าถามอยู่ไปฮอดไสแล้วลูกเอ้ยว่าซั่นแล้วก็ อ่าตัวที่ ขอบบันไดเนาะขอบบันไดขาวๆนะตัวที่ต่อนั่น ให้ลื้อออกไหม มัน มันบ่งามแล้วอ่ะ แล้วก็ได้ซื้อมาแล้วพี่น้องเนาะ มีอันทางลุงเพิ่นถือไปแล้วบ่ เห็นถือไปแล้วบ่อ๋อ อ่าเนาะตัวที่ซื้อมาเพิ่มมื้อนี้นั่นมี หนึ่ง ยาแนว อ่ายาแนว กาแค่เนาะ แม่นเนาะยาแนวกาแค่พรีเมียมวะ ขาวไข่มุกอ่า หก หกสิบบาทบ่ หกสิบบาทเนาะ
หกสิบพัน
บ่บ่เป็นไรเป็นเงินบาทได้ฮะ หกสิบบาท แม่นนะ เพราะว่า ตัวนี้น่ะยาแนว อ่ากาแค่สีแดงสามสิบบาทแม่นละเป็นไรเป็นเงินบาท อ่าอย่างนี้ หูปักเสียบสามตา อ่า นี่แม่น หนึ่งร้อยตัวนี้
หนึ่งร้อยซาว
หนึ่งร้อยสามบาท อืม พอแล้วก็ราคาทั้งเบิดทั้งมวลนั่น หกร้อยพี่น้องเนาะหกร้อย สี่สิบบาท อ่าตีเป็นเงินกีบนั่น เพิ่นสี่แสนกับสี่สิบพันกีบพี่น้องเนาะ อ่านี่คืออยู่ทางห้างอุทุมพรก่อสร้างที่ซื้อมาเพิ่มมื้อนี้ ผู้ดีเบิดอยู่หนึ่งอ่าผู้ดีเบิดสี่แสนกับสี่สิบพันกีบพี่น้องเนาะ ซื้อมาเพิ่มแต่ลุงเพิ่นเอาไปแล้ว เอามีแต่ว่าจังใดกะ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อจังใดเนาะก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทางบอต้าในเด้อเนาะพี่น้องพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย อ่าส่วนเฮือนสาวต้าก็ยังอีก อ่ามื้อนี้นี่เก็บขอบเก็บขอบอ่าแล้วก็แล้วเนาะแล้วก็ทามือมันแดดบัดมือมันแดดแล้วก็แม่นสิเทพื้นกัดเปื้อน แล้วก็เฮ็ดอ่าก๊อกน้ำสร้างนี่เฮ็ดอันมุงหลังคาก๊อกน้ำสร้างก็ถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ถือว่าเรียบร้อย ส่วนเฮือนครัวเฮือนหยังนี่แล้วพูดน้ำนี่กันคอยว่ากันเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้มีงบบ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ไปจ้ะบ่จิตครับไปกัน อ่าเนาะ ตาก็ไว้จังเด้ลูกกลัวอยู่เนาะ โอ้ป้าเฮือนน้องโมก็ขึ้นเป็น อ่า รูปเป็นร่างเป็นโค้งอย่างเรียบร้อยได้ เนาะ เจ้าว่าจังได๋เจ้าเจ้าว่ามันอยากมีบ่
นี่ ต่ำเนาะ
อ่าสำหรับบาวต้าเนาะอันนี้สำหรับบาวต้าดอก คิดว่ามันมันยังอยากมีมีพวก แต่ว่าแต่ว่าเรื่องลบนี่บ่ย่านมันมีบแล้วนี่นะ
แม่น มันผลพายุบ่ย้านนะ
อ่า แม่นแต่ว่ามันสูงสูงกว่านี้ มัน แต่ว่าสว่าสว่าทรงนี่นี่ มันลมลมบ่ค่อยนี่ปานใดแต่ทรงโมเดิร์นนี่ ลมมันเข้าหน้ามันเด้ ของกินแซ่บขึ้นกับผู้มักคือเพิ่นว่าเนาะ สำหรับบาวต้านี่เอาขึ้นอีกจัก ขอมือนึงพี่น้องเนาะหรือว่า หรือว่าสิบห้าเซนเอาขึ้นอีกจักสิบห้าเซนหรือว่ายี่สิบเซนพอดี ความสูงมันนะ แล้วก็โอเค ไหม้แล้วนี่ร้อยคักก็ดีนะไหม้แล้ว โอ้เนาะมื้อนี้นี่ญาติได้ญาติได้ง่ายแหละปูนเขานี่ แต่บ่ง่ายนี่ เรียบร้อยแล้วบ่ตาว่าทั้งพื้นมันนี่ ทั้งพื้นมันนี่แต่ว่า สบายตานุ่มแล้วอ่า หัวดีแหละ บ่อยากง่ายก็ได้แต่ทีแรกพุ่นนะ แบบขุดร่องน้ำมัน ขุดร่องน้ำมันให้มันไหลออก แล้วเอาแพยางปกทึบออกไกลๆสินะ อันนี้เขาเขาจ้อมแพยางก็สิแหละ น้ำมันไหลเข้าจ้อเนาะทำแพทำแพยางเขาตรงๆออกเลยพี่ สินะ มันก็กว้างแต่ว่าอันนี้มันแก้ไขบ่ทันแล้วมัน พอปกปุ๊บ มาตอนเช้าก็เป็นฝนตกใช่เลยพี่น้องเนาะ แก้ไขบ่ทันแล้ว เนาะเอาสบายดีครับสาวใต้เพิ่นก่อนเนาะ โนสบายดีสบายดี อ่า นี่ มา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 เบิ่ง มาเบิ่งโต มาเบิ่งตัวที่อันแม่เพิ่นให้แก้เนาะ นี่บ่ ตัวใด บ่นี่นี่เห็นบ่ นี่ น่าสำหรับบ่ต้าก็คือว่ามันก็คือว่าบ่ได้ ขี้เหร่ขี้ร้ายปานใดนะแต่ว่าเพิ่นว่า ให้เอาออก
เบิ่งน้องตีเลย
เอ้า
เกิดมาติมาชมเลย
ฮะ
แก้บ่นี่
แม่น แล้วออกได้พอเอ้ย
อันมึงเฮ็ดน่ะไผช่าง
บ่มีไปทางใด
บัดยามแก้คือมีผู้ช่างจ้ะ
เอาเนาะเพิ่นเห็นมันขี้ร้ายแล้วเพิ่นก็ให้อันเอาออก
มาเบิ่งน้ำกันและคอยว่าให้เบิ่งน้ำกันแต่ละมืออันใดเลย โจทย์เลยพวกนั้นเด้วันนี้
อ่า
แล้วแต่นี่แหละ
คือคือทุกๆอย่างนี่เฮาถ่ายคลิปเด้
เนาะ
เฮาถ่ายคลิปซะก่อนแหละได้ได้ปล่อยคลิปออกไปได้เพิ่นจังเห็นว่ามันขี้ร้ายบ่ขี้ร้ายนะแต่สำหรับบ่าวต้านี่เป็นหยังจังบ่ติจังบ่หยังตอนนั้นเพราะว่ามันต่อมันก็บ่ได้ขี้เลขี้ร้ายหยังพอผลึกเด้
เนาะ เอาได้เลยแต่เอาใช้ได้แล้ว
แม่นถ้าว่าถ้าว่าคือเฮานี่ใช้ได้นะ
เออ ทำชิ้นเปลืองมันอีกดิทิมไปก็เปลืองอีกนะ
อ่า แม่นแม่นอันนี้แหละอ่าก็เลยบ่ท้วง
นั่นเลย แม่แน่
ก็เลยบ่อันนี้ตอนเพิ่นเฮ็ดนะคิดว่าเออมันก็ประหยัดงบอีกกันตอนนั้นน่ะนะ
เว้า แม่แน่
เพราะว่าตัวใดพออันนี้ได้ก็เอาไปเพราะว่ามันก็บ่ได้รับน้ำหนักหยังพอบ่ลึกบัดนี้นะ
เออ เฮ้ยมันหับไปยังติดให้มันงามซื่อ
อืม บัดนี้เนาะพอปล่อยคลิปไปแล้วก็เออเนาะเจ้าของเงินเพิ่นเพิ่นว่าเออใช่ไหมลูกมันก็บ่ได้แพงหยังก็โอเคบ่มีปัญหาสินะ
แหมเว้าไปซื่อๆนี่แหละ
<laughs>
เว้าน้ำผู้เห็ดนี่แหละการแก้
โดยใช้ทางนั้นยังขั้นตอนใดมันทางนั้น
มันนั่งผู้ทาบลงเดี๋ยวนี้
เออเพิ่นน้องมูยังไปซื้อบ่ลองบ่เอ
ไฟ เปลี่ยนมาลองใหม่มันบ่ถึง
อ โดยโดย
กับอันไพ่กระดับ
ไผรับบ่พอโอ
ไพ่ดับเด้
้
เจ้าไม้เอ็ดแอดดับ
ยเนาะ โดยโดย
พักก่อน
ไปพออ่ะเฮาขอขึ้น
เรียบร้อยไปวะ
อ๋อ มาหยัง
เด้โอ้ยเนาะ
ว้าย เนาะโอ้
กระด้าง
อันนี้บ่
เปลี่ยนปลายมัน
อืม
เยอะเอ้าเป็นตัวเก่าได้นั่นน่ะ
นี่แหละที่ซื้อมาเพิ่มหนึ่งสองแล้วก็สามเนาะแล้วก็ยาแนว
กดกดเท่าไร
นี่ เนาะ
ขวดละแสน
ขวดละแสน
แบบนึง
โอ้ต้องยาคือนี่บ่
ไปซื้อหวานนี่ว่าโอ้ยว่า
เอานุ่มไปซื้ออันหนึ่งหวาน
สร้างเพิ่นว่าว่าบ่เกินห้าสิบ
แม่นบ่
บ่เกินยี่สิบห้าดอกว่า
ติดหลังคาจ้ะ
อ่าเอาแน่เอานอนบ่ได้ของคู่มือนี่
ป้าไปแล้วว่า
ขึ้นตลอด
แม่น
คือเป็นอันนี้เนาะ
คือเน้นอ่ามันคือที่แหละคือกันกับเงินมือมือนี้
ไม่เป็นไปได้
เช้าลง
ซ้ำนี้บางเทื่อบัดสิไปแลกอีหลีบัดสิไปเอาอีหลีลงแล้วเพราะว่า
เอ้ยนี่
โอ้ยมาวานนี่ติดขอบนี่เนาะป้าเนาะ
แม่
อ่าโอ้คักบัดยัง
งามเลย
อันนี้อันนี้ยังบ่หยอดยากาวใช่หรือเปล่า
ยอดเลยดิ
เออ
แม่นไม่อ้อมันอันนั้นซื่อ
ลองเบิ่ง
โอ้ยจำนี่แล้วเพราะจิบัก
ลูก
กลุ่ม
ๆถ้ามารุดก็มีรุดกาวอันนี้มันติดเลยเด้
เออนี่เลย
อ่า
เฮ้ยแข็งเร็วเลย
ได้บ่อยู่อยู่บ่
ต้องสำหรับมาติดขอบด้วยกาวตัว
ไม่เอาเนาะ
อื
นี้
แก
ม
ตัดเลยเออเรียบร้อยแค่นี้
มีแต่เฮายาในรอบข้าง
หมดแล้วนี่
เอามาเพิ่ม
หมด เอามันบ่กลัวบ่
อ๋อนี่แล้วอะไรอย่างเนาะ
บ่ เออ
ยอดแล้ว
มันเหนียวเนาะ
ยังนี่เนาะ
แข็งด้วย
เออแข็ง
บ่อันนั้นเชื่อ
แข็งสิเนาะ
อืม
แต่ทางนู้นเชื่อมันเพิ่มที่ถึงเด้
เออคักแล้วบ่ได้
ได้ทั้งนี้
แม่
อืมเขตที่เพิ่นตัดวานนี่เนาะ
ได้ก็ได้
มัน
ตัดกับกาวบด
ปีแต่พาไปเจอ
ตัดแล้วกาวเบิดก่อน
ผักกะลี เราพิสูจน์ด้วยว่าตา
โอ้ยมันบ่นี่เนาะ
บุกพวกง่ายเหรอเนาะ
อืมแต่แต่แล้วน้องต้นกล้าใหญ่สิมาหาเห็ดหาแทะ
เอาอันปลายมีดจี้ดิ
อืม
ขอท่าแล้ว
โอ้มัน จะให้มันคู่เองบ่คู่นี่นะ
บ่
โมดบ่คู่หมอ
ได้สิพ่อได้สิพ่อ
แนวแนวเพิ่นก็เฮ็ด แนวเพิ่นก็เฮ็ดเฉพาะอ่าแบบไผแบบมันนั่นเนาะ เพราะว่ากาวนี่เพิ่นก็เฮ็ดเฉพาะติดเพดานหรือว่าติด ขอบอันนี้โดยตรงสินะ
แม่พี่หนูจ้างมาไว้
โป๊กก็สอบข้อโป๊ก
เออโลกก็ชอบ
คนยากเจอได้มันชอบ เอาไปย่างดู
ตัวหลังกระด้าง เนาะบ่เวีย
ฮะ
กระด้างแหละ
บ่ได้ตัวเก่าได้น่ะ
ตัวเก่า
เออตัวเก่าตัวเดียวจิ้มได้น่ะนี่ท่านได้ใช้นี่ท่านได้ที่บัตรเขาเรียนต่อไปนี่เจ้าอยู่
กาจระเข้
จระเข้ ไปจระเข้จระเข้
อืม
จะแค่ จะแค่
ติดได้คือกันกับไป ติดแวน
จะแค่
โอ้
ติดแวนก็ได้
ติดแว่นก็ได้บ่ติ
ที่ นี่เป็นตาแล้วนี่
ขวัญเขา
สามารถ
เนี่ย ไฟฟ้ามาเลยนะ
หืม
มาแล้วตาโลดเลย
อืม
งามเลย
ไปผ้ามาแล้วไปผ้าเอาแล้ว
ก็นั่นแหละ
จะงามเนาะ
มาตรง
ถึงไหนตัด
ยาแนว
เออมันจะเชื่อมันแล้วไปก่อนจะยา
มันแล้ว
อืม
นี่ก็เรื่องเดียวมันก็แล้ว
โอ้ติดขอบแล้วป้ายยาแนวบ่
ไอ้แนวข้างมันได้ปะตา
โอ
แต่ตัวทึงไม่ได้เชื่อ
้
เชื่อนี่มันเป็นหูมันเนี่ย
นี่ อืมอืมอืม
เชื่อแล้วแล้วทางนอกยังแต่ห้องสองห้องแล้ว
เป็นหมดเลยใช่ไหมเป็นเรียนเนาะ
แบบกันน้ำเขานะ กันน้ำหรือว่ากันแมงกะสาบแลนเขาหรือว่าให้ให้มันงาม เนาะให้มันงาม เนี่ยนี่นะพากันมาขวนี่แหละเฮาตะนุ่งไว้มื้อนี้
เอ๊ะแก้บ่นะ
แก่แล้ว
เอาคือว่าแก้คืองามอยู่
แกมีหัวต้อนี่ว่ะ
เพิ่นมาต่อ
หัวงามอยู่
งามกะงามกะต่องามกะบ่เอามันต่อ
งามได้ลูกเอ้ยต่อนะ
แล้วก็แม่แล้วว่าทาบ่สีแล้วอ่ะ สีใช่บ่เบิ่งเบิ่ง
โอ้พี่ตาก็ชื่อมากันเรื่อยเลย
มันบัดมันกระเทินได้พี่น้องเนาะ นี่นี่นี่ เด้นี่ก็คือว่าท่าเลย
วัดมันถังมันเอง
มันยังมันยังมีอยู่บ่ทีนะ
ยังอยู่ยังยังพออยู่
ฮะท่าแล้วแล้วจ้ะ เนาะโอ้ย นี่นี่นี่ก็ท่าแล้วนี่ นี่ตะนุ่ม บัดยามเพิ่นเฮ็ดสำเร็จเรียบร้อยแล้วท่าแล้วเด้อ เออนี่แล้วแม่เพิ่นว่าให้ชื่อมาใส่นะ แล้วก็อันนี้นี่
ได้อยู่ยังมี
แล้วก็นี่นี่เอาออกนี่ เอาออกใส่เส้นไหม
ชื่อมาจากเส
นี่แหละพออยู่ดอก
มีแนวสิบอกสาวต้าเราพี่น้องเอ้ย
เป็นเหมือนกันเนาะ
โอ้ยมัน
คนละสีบ่นะ
อืม แต่ว่ามันคนละห้านแล้วมันคนละสีอยู่ได เกินกับสีนี่คือข่อยเว้านะ สีขาวสมมุติว่าสีนี่กันอยู่แต่ว่าบัดยามอ่าอันนี้อีหลีแหละ แต่บัดยามอันนี้อีหลีแหละมัน ผสมสีนะมันผสมบ่คือกันพี่น้องเนาะ ผสมบ่คือกันแล้วมันอันนี้
มีคนละแบบ
แม่นแม่นคนละแบบ
โอ้ย ได้ นี่เอาได้ครับ นี่นาได้ เรื่องง่ายเจ้า บ่ครบบ่พอ
โอ้อันนี้เพิ่นแข็งแล้ว
ที่หาได้ได้รักษา
แข็งแล้วอย่าแนวเราเนี่ยเนาะ อ่าไปส่องเบิ่งเฮือนน้องหมูก่อน โอ้โหเนาะ โอ้ โอ้โธ่ แสดงว่าถ้าพอแล้วว่าเอาซื้อได้สามเดือนนี่ โอ้โหสามเดือน เออ แต่สามเดือนนี่ปีหน้าไปแล้วจะได้คืน เนาะ อ้ายแล้วว่า จักไม่อะไรมันบ่พอบ่หรือว่ายังจะได้แหละคือเราว่า ให้บ่ต้าไปช่างว่าซั่น บ่เสียง เรายังบ่ว่างพี่น้องเนาะ บ่เสียงเรายังบ่สะดวก บ่ยังบ่แล้วเวียกแล้วงานทางครอบครัวเรานั่นแหละ แต่แต่อ้ายเพิ่นอ่าช่างหยังเนาะบ่ต้าบ่ฮู้ บ่ต้ายังบ่ฮู้นำเด้อ บัดเพื่อบัดเพื่อเฮาปูพื้นอีกเนาะ ปูพื้นอีกแล้วก็ติดกะโหลอีก มันไปติดเพดานอีกแห้งทึบ อยากต่ำอยู่ หลังหลังตัวนี้มัน หลังตัวนี้แห้งต่ำเลยตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ข้างนอกนี่เฮาบ่ได้ก่อติเนาะ เฮาบ่ได้ก่อมันเป็นแบบนี้พอดี
เออก็คือนะนะ
ฮะ
ที่กันที่จงไว้ห้องหนึ่งนี้
อ่า
มันก็ห้องนั้น
อีอันนั้นอันนั้นใช่ไหมอย่างมันอ้ายนะ
ไม่หนูไก่
ฮะ
ไม่โคหนูนี่ ไม่เลย
อ๋อใช่
อ๋อแล้วแล้วสิมาให้ตรงกับตัวนี้
เออ
อ๋อ มื้อนี้ก็แล้วแล้วมื้อนี้
จังว่าแล้วไผกับเทียบจะตัดเลยเลย
ไผก็เสียแต่ช็อตเนาะ
เออ
ได้ยินว่า ไผช็อตเอาช็อตเอาไปทัน
ฝนตกเมื่อวานเปียกกว่าที่ตัดเลยจัง
บ่โอ้ยเนาะ พอดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเสร็จเนาะ
ยันนั้นตัวข้างนอกมันมีบ่พอจ้ะ
หืม
ยันตัวข้างนอกมันนะ
ว่านี่แหละ
ยังบ่พอ
เรือตัวนี้บ่ ก่อนตัวนี้ยังบ่ได้มีนะแบบตัวนี้เนาะ
เนี่ย
แต่นี่บัดไม้คือว่ายังเหลือหลายอยู่ อ้ายเราว่าประมาณเจ็ดพันว่าซั่น ใช้งบประมาณเจ็ดพันแหละก็บ่ฮู้ว่าสิแม่นตัวใด เสียงกบก็คือคอยบ่มื้อนี้บ่ หรือว่าใช้พร้อมกันสองอันแล้วมันคอยบ่
ไฟคอย
เออทำใช้พร้อมกันสองอันแล้วคอย
ไฟบ่พอ
เออแต่ว่าแต่ว่าเครื่องมือนี่อยากอยากเสียง่ายเลย โอ้โห นั่นมอดปั๊บอื้อแล้วเนาะ เออ
ฝนตกหามวานกบตัวลงแค่ไฟเลย
ใช่สองอันเสียงพอ
อืม เสียงเพื่อน เกี่ยงกันทึนพี่น้องเอ้ยเนาะ ระวังไฟช็อตอีกเด้อ <laughs> ตอนสายไฟมันน้อยเนาะตัวนี้ อืม นี่ไง สายไฟแล้วก็ ต่อบรรทุงยางเคียนวะ เอาสกอตเอาสกอตเทปดำๆนะ เคียน เหมาะนะ โอ้โธ่บ่แม่นปวกเข้าแล้วบ่ตัวนี้ แต่ปวกเข้านี่บ่ได้เด้ เพราะว่าปวกนี่มันพอมันเข้าไปแล้วนี่ มันสิบ่ มันมันสิมันสิเกิดลูกเกิดอ่านางอยู่นี่แหละ เอาขึ้นไปเฮือนกับแล้วแล้วมันมันมันเป็นโตแก่แล้วมันสิกัดไปเรื่อยๆ แล้วนี่แหละอ่าบาวต้าแนะนำมัน สาวต้าบาวนุ่มเราบัดเวลาฝนตกนะ ให้ปูแพยาง นี่ พอแพยางบาวต้าซื้อมาให้นะมันเป็นหูซีซีเจอยู่แล้วสินะ อ่าตั้งขึ้นไปแหละ เฮ็ดเฮ็ดอ่าโต่งเอาน้ำยามฝนตกนะน้ำใส่คาหรือว่า เฮาสูบเฮายุ่มเฮาหยังได้หรือว่ายามน้ำมันมีสิ ให้เรามาตักเอา มันบริสุทธิ์เลยแพยางนี่นะ มันจัง บ่เสียเวลาอยู่
ไปขึ้นมาขึ้น
จังได
เจ็บนี่ตัด
เออ
ไปถึงเรื่องบก
นี่นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิบอกสาวต้าแล้วเนาะลองเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ความน้ำน้ำตรุกนั่นบ่บก ความน้ำน้ำมันน้องหมูบ่เบิด
ตัวชิว
อ่าให้ไปตัก
ตัวชิวเขาแล้วก็
อ่าใส่แพยางนี่ไว้เพราะว่าแพยาง มันยังอีกผืนหนึงยังเหลืออยู่ อันนี้นี่อ่าอันนี้เพิ่นยืมสาวต้าบ่นี่
จังหวะ แม่นเหรอวะ
เนาะน่าสิแม่นเพราะว่ายังอีกอยู่ยังอีกอยู่ผืนหนึงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวต้าสิแนะนำให้ อ่าเล่านี่ อันขุดลัก สี่เจ มัดให้มันเป็นต่างๆเลยสิ ขนน้ำนี่ไปไว้มือเทพื้นพี่น้องเนาะจังบ่ยากโยม เพราะว่า แต่ว่าเฮาสิท่าแต่โยมแล้วโอ้ยเจ็บหลังปวดแอวบ่แหละ
มันฝนตกไง ซักรัดแจแล้วก็
อ่า สายคานี่เมื่อคืนนี่เนาะเรือมือก่อนหั่น มันนี่โอ้ยมันบ่ได้ทอดได้นั่นนี่แล้วเพิ่นเฮ็ดอันสวนบักโมน่ะ เพิ่นอันปลูกบักโมน่ะ เพิ่นเอานี่แหละบัดไม้ตัวใดมันจะพอยังบ่ทันพอแบบว่าอ้ายเพิ่นว่าสิให้เอาเพิ่มไม้หยังก็ ทางเทิงคุณบ่
เออ
เออ
ทั้งลุมได้มั้ยนะ
อ่าอ่า น้องน้องมูน้องมูยังไปชื่อบุลองบ่
ชื่อบลอง
เออ
เปลี่ยนโมเมนชื่อเปลี่ยนชื่อแล้วขาด
ไผตัดอีกแล้วบ่ โอ้เราไฟนี่กันเนาะ ป้าถือรางวัลที่หนึ่งเด้ให้น้องมูอัน ชื่อของเตอลงมาเองนี่ เนาะ ฮะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวต้าเองก็คือจะได้จบคลิปก่อนก็เอาไว้พบไปพ่อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเนาะ ว่าคลิปนี้เวลานาทีก็ยาวพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ยอย่างใดก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะใต้คลิปนี้ก็ว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนั้นหลายๆก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย